นี่คือล่าท้าผี ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่
จัดจีนลุกเก็บไปกิน
โอ้ย อันนี้ต้นอะไรคะ อันนี้ป่าอเมซอนเหรอคะคุณตาดาว โอ้โห นี่คือลูกอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้โห เยอะเดอะ ดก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  โอ้โห อะไรคะ นี่ โอ้โห สุกแล้ว ยัง อุ้ย เหนียว มันคือสาเกข้าวเหนียว
มันแตกมันแตกขึ้นมาอีกต้นนึง
ไหนพ่อ
มันแตกขึ้นมาต้น
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย อันนี้คือต้นอะไรคะคุณตา
ทุเรียนเทศ
ทุเรียนเทศ โอ้โห พ่อแกว่าเขาถ้าปลูกทุเรียนธรรมดามันน่าจะได้กินนะ
เดี๋ยวให้เบิ่ง
ไหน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 
นี่ขนาดว่า
โอ้ยตกหลุม
นี่นี่มันมาติดขวดเลยเด้นี่
โอ้โห มีกี่ช้อนเดียวกันเหรอคะ
มีต้นเดียวช่อเดียวนะ
ดกมาก นี่ ฉันจะได้กินแล้วนางมวย อันนี้ อันนี้คือต้นอะไรคะ นี่คือต้นอะไร
มะเฟือง
มะเฟือง อันนู้นก็คือต้น โอ้ อยู่ในป่า เดี๋ยวนะ
ไม่ขายด้วย
นี่เพราะ อันนี้คือต้น
มะขามป้อม
มะขามป้อมแม่สูงมากเลยว่ะ โอ้โห โอ้โหครับ เราไม่อยากจะบอกว่า ถ้าเรามุดมาใต้นี้บ่ไปดีกว่าครับ มันน่ากลัวครับ <laughs>
มันเหมือนกำลังลุกเต็มเลย
อันไหนวะ มะเฟืองเลย
อืม
โอ
เต็ม้ ลูกใหญ่
ไม่น้อยๆเต็มเลยนะพ่อเนาะ
ลูกใหญ่ไหม
ต้นนี้หมวยซื้อมาปลูกนะเนี่ย แก้วซื้อต้นนู้นเนาะ
นะ ลูกใหญ่ไหม
เฮ้ย กินได้แล้วพ่อ เอาเอา
มันมีแต่ บอกย้อยแล้วมาหากินนะ
เอ้ย เน่าป่ะพ่อ
บ่
นี่คือมะเฟือง โอ้ย กินกันสดๆนะครับ ไม่เน่าครับ พ่อ โอ้ย ดอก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  โอ้ดอกมากมาก
เดี๋ยวก็กิ่งหักกิ่งลูกคนนะ
<laughs>
พอขีดเขียวหน้าโน
อืม พ่อตกหลุมเด้ อ้ว เฮ้ย ออกมาจากป่าแล้ว เดี๋ยวพ่อ อันนี้มะเขือพ่อตัวนี้ อันนี้อะโวคาโดหน่อยตัวนี้
ต้นบักซีดา
เฮ้ยพ่อ ไหน
ต้นแมงดา
เอาแมงดาแก้วตี
อืม
เฮ้ย ใหญ่เลยตัวนี้ เนาะ อ๋อ แมนแมนแมน ไหนพ่อว่ามันแตกอีกตรงไหน
ก็นี่ดิมันแตกขึ้นมาต้นหนึ่ง
อ๋อ
มันจะเป็นสองต้นครั้งแรกมันเอ็น
เออว่ะ
มันเอ็นพ่อก็เลยว่าคือขันเอาไม้มาค้ำไว้ทั้งนี้
อืม
มันก็แตกมา
พ่ออันนั้น อันนั้นอีหยังอัน
มากอกน้ำ
คือมีแต่ใบเถอะโอ้ยบ่มีใบ
มากอกน้ำ บุ้งกินมันเนาะ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ย
งามแดง
อันเฮ้ยพ่อเดี๋ยว อันนี้บักเขือ กลางเว้นกับเบิ่งเนาะ
เคยเห็นขยะมาตาดาว
อ่ะ
มะเขือแก้วไอ้มะเขือแก้วไอ้ อายะเก็บไว้ให้ตาตาชอบปะทันวะเก็บลูกสุกไว้ให้
ไอ้ยะ มะเขือเหลืองเถอะ
อืม
โอ้บักซีดายาย
นี่ลูกอะไร
นี่เดี๋ยวพ่อตัดของแก้วทิ้งเหรอวะเนี่ย
เนี่ย
ไอ
บตาดนี่ดิ
เออนี่
เดี๋ยวพ่อยายมันไปปลูกใหม่แล้ว
มันอืม ไปครับไปครับ
พักอืม
โอ้ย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 ยายแมงมุมครับเอาเอาทั้งนี้ก็ได้พ่อ